ซื้อมา55 บาทไอคอนเกมเป็นงี้เหรอเนี่ยโอ้ กดแรงอย่างงี้ อุ้ยแล้วทำไมพอเปิดเกมมาภาพมันสวยกว่าที่เห็น ไม่เหมือนโลโก้ของมันที่อยู่ข้างหน้าเลย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมแนว horror ที่มีชื่อว่าถูกฝังนั่นเอง เพราะมันมี ED นะครับแสดงว่าถูกฝังไปแล้ว อย่างที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ เกมนี้อยู่ใน Steam ราคา 55 บาท เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งออกนะถ้าผมจำไม่ผิด ใครอยากจะลองเล่นก็ไปลองกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์กดแชร์ด้วย เรื่องราวของเรื่องนี้เนี่ยตัวของเรานั้นถูกฝังทั้งเป็นโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับ อยู่ในโลงศพเลย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหาทางออกไปจากโลงศพให้ได้ แต่ว่าสิ่งที่เรามีนั้นจำกัดก็คือออกซิเจน แล้วก็แบตเตอรี่ของโทรศัพท์เรานะครับ มันแบตจะหมดแล้วอะตอนที่เราโดนฝังเนี่ยไม่รู้จะรอดยังไง สิ่งเดียวที่เราจะสามารถออกไปได้ก็คือการคิดให้ออกนะครับว่าเราจะออกไปยังไง ถ้าผมเดาไม่ผิดนี่น่าจะเป็น puzzle วะจากลักษณะแล้วเอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนพร้อม ผมพร้อมแล้วเหมือนกัน เรากดเริ่มเกมกันดีกว่านะครับไปผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าแนวปริศนาอะไรพวกนี้ผมเล่นค่อนข้างเก่ง มาดูซิว่าผมจะใช้เวลานานแค่ไหน กับการที่จะออกไปจากโลงศพแห่งนี้เอาแล้วทำไมมันเริ่มช้าเลยไง <laughs> เปิดมาแบบหนาวๆเลย ตัวละครเรา ออกไหม
Fuck.
โอ้ยเดี๋ยว
Fuck.
อุ้ยคำหยาบคำหยาบ
Fuck. Fuck.
<laughs>
Help!
ช่วยด้วย
Help me!
ช่วยฉันที
Please!
ได้โปรด ถ้าเกิดว่าคลิปรอบสองที่ผมลงไปเนี่ยมันไม่มีเสียงแสดงว่าผมโดน YouTube แบนนะครับ อุ้ยไออีกแล้วอ่ะโอ้โหคำหยาบไม่หยุดเลย โอเค
Shit.
อีกแล้ว
This is okay.
อันนี้โอเค อันนี้โอเค
This is okay. This is okay.
อันนี้โอเคมาก ไม่ เป็นไรทุกอย่างโอเค
This is okay. Shit. Where is it?
<laughs> นี่มันอยู่ที่ไหนอะ
Where is it?
มันอยู่ที่ไหน
All right.
อ๋อเอาไร
Okay.
2:17 นาทีพร้อมกับแบตเตอรี่20อ้าวเดี๋ยวอะไรเนี่ย <laughs> โอเค เอาเหลือ 25% แล้วเรามาดูก่อนนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
I need a key.
ฉันต้องการกุญแจที่จะเปิดตรงนี้ออกไปได้เรามาติดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
I need something for this.
ต้องการบางอย่าง ต้องการกุญแจ
I need a key.
ทุกอย่างเราต้องการหมดแล้ว เราขาดทุกอย่างเลยนะตอนนี้ โอเค เราแข่งกับเวลาอยู่เหลือ 20 23% แล้ว โอ้โห ยังพูดไม่ทันไรเลย ปิดไฟได้ โอเค หลังจากนั้นก็เช็คข้อมูล network ไม่ทำงานนะครับ ไม่สามารถเช็คสถานที่ที่เราอยู่ณตอนนี้ได้ Messenger อะ Message เช็คได้นะครับ มีแม่ กดได้ ปะ
I need something for this.
ฉันต้องการอะไรบางอย่าง อุ้ย อะไรอะ ความมืดนะครับ การอยู่ในความมืดเกินไปเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวาย และค่าความกระวนกระวายของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้นทำให้คุณรู้สึกตื่นตระหนก และการตื่นตระหนกในครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้ออกซิเจนลดน้อยลงนะครับ เนื่องจากว่าเราอาจจะหอบหรืออะไรก็ตาม การ panic เป็นเรื่องที่ไม่ดีอยู่แล้ว เปิดไฟไว้ตลอดจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ทำให้ความกระวนกระวายของคุณเนี่ยลดลงด้วย ปัญหาสิ่งเดียวที่คุณมีก็คือไฟนั้นไม่สามารถอยู่ตลอดไปได้ จงคิดให้ดี ควบคุมให้ดี เกี่ยวกับแหล่งไฟที่คุณมีทำไมมันคล้องจองกันเลย แล้วก็จงระวังในการอยู่ตอนกลางคืนนะครับ เข้าใจแล้วทางนั้น เปิดไฟอีกรอบนึง
I need something for this.
มีอะไรที่เราเช็คได้ไหมเนี่ย อ๋อ อันอื่นเช็คไม่ได้เลยนะครับยกเว้นแซมเหรอ โอเค ใกล้เสร็จหรือยัง ต้องการอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรแล้วแหละ ขอบคุณมาก เธอได้มันมาแล้ว กลับบ้านเร็วๆนะ น่าจะเป็นแฟนของเรานะครับ ชื่อแซม เคต้องทุกอย่างโอเคไหม แซม โลงศพ ถุง แล้วก็แก้วน้ำ คืออะไร เราไม่เข้าใจเลยนะครับ อันนี้อะไรถุงขยะ <laughs> แล้วอยู่ๆเราไม่รู้นะครับว่าเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง โอเค สามารถกด contact center อะไรได้ไหมเนี่ยเอามาจากไหนอะ มันคือ เหมือนกล่องปริศนานะครับ
I need
ต้องการอะไรบางอย่างมา
something for this.
ผมไม่รู้นะครับว่าคืออะไรอาจจะเป็นโค้ดหรือรหัสลับก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยว ผมเห็นไฟฉายไฟแช็กโอเค แหล่งไฟนะครับ กรุณาบริหารแหล่งไฟของคุณให้ดีๆ เนื่องจากว่ามันสำคัญมากๆ คุณสามารถใช้ไฟฉายจากไฟแช็กได้ หรือไม่ก็จากโทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีแบตเตอรี่ของมันที่มากพอหรือเชื้อเพลิง แล้วถ้าเกิดแหล่งไฟเหล่านี้หมดเมื่อไหร่ มันจะไม่สามารถใช้งานได้อีก แล้วคุณจะต้องอยู่ในความมืด กดเลข2เพื่อใช้ไฟแช็ก แล้วก็กดเลข1เพื่อใช้ไฟจากโทรศัพท์นะครับ มีเขียนเอาไว้เล็กๆด้วยว่าคุณไม่อยากจะอยู่ในที่มืดเป็นเวลานานหรอก หมายความว่ายังไง แต่เราก็ไม่อยากอยู่นะครับ กดเลข2ขึ้นมา โอเค ถ้างั้นเราปิด อุ๊ยส่องด้านบนได้ แล้วปิดไฟจากโทรศัพท์ก่อนเลยถ้างั้น โอเค แล้วก็วางลงไปนะครับ มา อันนี้คือ มีเหมือนมีตัวเลขอะเนี่ย ฉันจะออกไปจากที่นี่ เข้าใจแล้ว เป็นเลข7นะครับ เป็นเลข7เปิดโทรศัพท์อีกรอบหนึ่งก่อน เป็นเลข7ชัดเลย แล้วก็ถุง มีกล่องอยู่ตรงนี้ เป็นรหัสอีกแล้วเหรอ อู้แย่เลย เราไม่รู้ด้วยนะครับว่ารหัสอะไรณตอนนี้แบตเหลือ 19% แล้ว เสียงอะไรอะ เหมือนได้ยินเสียง อะไรบางอย่าง ผมอาจจะคิดไปเอง ก็ได้
I need a key.
ต้องการกุญแจ โห ลำบากเลยอะเพราะตอนนี้เรายังไม่มีเบาะแสเลยนะครับ เอ๊ะ มีกุญแจ <laughs> อยู่ๆก็มีกุญแจบนหัว เฮ้ย เมื่อกี้อะไรอะส่องก่อนส่องก่อน คุณจะตายอยู่ที่นี่ เลขเป็น2552นะครับ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน อาจจะเป็นรหัสโค้ดอ๋อ มันมี4ตัวเนาะ ก็ต้องเป็นรหัสตัวนี้แน่นอน เราได้กุญแจมาเมื่อกี้
I need
เปิดอันไหนได้บ้าง อะ
something for this.
เปิดไม่ได้เลย
I need a key.
อันเนี้ย อันนี้เปิดได้นะครับ มีอะไรอยู่ข้างใน มีก้อนหินเหรอ แล้วก็มีฝานะครับ มีอะไรอีกไหมแถวนี้ เลข7ผมว่าอาจจะต้องใช้ไฟช่วยก็ได้ มีปะเลข2มีเลข2อยู่ตรงนั้น อ้าว กดตรงนี้ได้ก็ไม่บอก
What was that?
แล้วนี่อะไร2 4 2 4 7แล้วแซมของเรา ให้โค้ดมา <laughs> เดี๋ยวแซมรู้เห็นเหรอ อย่างเงี้ยแซมก็แซมรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นโลงศพก็คือไฟตรงนี้เลข4ใช่ไหมโอเคแล้วก็ถุงนี่คือเลข2นะครับ อยู่ด้านข้างผมเลย แล้วก็ขวดน้ำ7อะไรมันคืออะไรบ้างนะ4 2 7โอ้เหมือนข้อมูลทุกอย่างมันเร็วมากนะครับทำให้ <laughs> ผมไม่รู้จะทำไง4 2 7เรามาดูโค้ดกันเลยดีกว่า
This is okay.
อันนี้โอเค อันนี้โอเค ใช่ใช่ใช่4 2แล้วก็7ใช่ไหม ได้ไปเนี่ย ไม่ได้เหรอ <laughs> เอาเฮ้ยหรือ4 7 2เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็ไม่ใช่เหรอ จริงปะเนี่ย โอเค เรากลับไปที่เดิมนะครับ เลข4ก็427ไม่ใช่เหรอ
I will get out.
ฉันจะออกไปจากที่นี่ ขอโทษนะครับ ขอโทษ <laughs> เหมือนไอ้บัฟต้นเกมที่ผมพูดเอาไว้นี่จะไม่ได้ผลซะแล้ว เอ้า มันกดไม่ได้อะผมไม่สามารถกดใช้งานได้แล้วอะแย่เลย อุ๊ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ มือใครอะคะ หนูจำได้ว่าหนูอยู่ที่นี่คนเดียวเนี่ย อุ้ย ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวของเราจะต้องมาอยู่ในโลงศพ แต่ไม่รู้ว่าเรานอนทับคนอื่นด้วยดิ อุ้ยอึดอัดตายเลย <laughs> ขอโทษขอโทษครับพี่ มันเป็นเลขเดียวกันนะครับ ก็คือ472มันก็427อะทำไมมันไม่ผ่าน เอาก็ได้นี่นา เอ๊ะ เปิดเลย รอบนี้ได้นะครับ มีกุญแจแล้วก็ อ๋อ ไอ้ลูกชิปที่อยู่ข้างในก็คือเอาไว้ปลดตรงนี้นะครับ อ้าว เมื่อกี้อะไรอ่ะ ผมกดไปโดนอะไร โอเค ตรงนี้ปลดได้ มีชิปอีกอันนึงเหรอ รวมแล้วเราน่าจะครบ4แล้วนะครับ ณ ตอนนี้เรามาลองเปิดกันเลยดีกว่า ใส่
This is not
ไปทั้งหมด 4ช่องเนาะ นี่จะไม่ใช่ที่ที่ฉันจะตาย
how I die.
ถูกต้องครับ พูดได้ดี
I need something for this.
ต้องการเพิ่มอีกหนึ่งเมื่อกี้เราได้กุญแจมาเพิ่มอีกสักอันไหม เพิ่มจริงด้วยเดี๋ยวค้อน เราเอาค้อนมาทำอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เรามาไปดูข้อมูลก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้าง <laughs> ผมลบไปหมดแล้ว โอเค ต่อไปก็จะเป็นโค้ดตัวสุดท้ายที่เขียนอยู่บนหัว อุ้ยนึกว่าหาย2552นะครับ2552เหรอ เรามาลองกันเลยดีกว่า มันมีทั้งหมด5จุด2โอ้โห ขึ้นไปข้างบนอ่ะ โอเค2 5 5 2ไม่ได้ ไม่ได้เหรอ ทำไมมันไม่ได้ อ๋อ เราโอเคโอเคโอเค ผมเข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว ทุกคนน่าจะเห็นเหมือนผมแล้วตอนนี้ เราต้องมองเป็นแนวนอนนะครับ แนวนอนใช่ไหม2จากข้างบนตรงนี้ปะแล้วก็5 5 2สวยงามมาก เออ เก่งจริงๆ <laughs> โอเค ได้กุญแจมาอีกอันหนึ่งละ อุ้ย พี่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะว่าแต่พี่พอจะรู้อะไรไหมว่า ผมจะออกจากที่นี่ไปได้ยังไงอะอุ้ยแล้วพี่ชอบแบบนี้เหรอ ช่วยเอามือออกไปก่อนได้ไหมผมกำลังแข่งกับเวลาอยู่เลย โอ เค
My battery is getting low.
ผมก็รู้สึกอึดอัดเหมือนพี่นั่นแหละ แบตเตอรี่ low แล้วเหลือ 10%นะครับ เราทำอะไรได้เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันสามารถ interact ได้ อุ้ยแล้วมันก็มืดเกิน อ๋อพี่เขายื่นมือมานะครับ คืออะไรอะเหรียญเหรอ เหรียญหรือกุญแจ กุญแจปะอ๋อมันคืออะไรอะมันคือเหรียญนะครับ อ๋อใช่ใช่ใช่ทุกศพจะต้อง โอ้โหขอบคุณพี่มากเลยพี่ยังอยู่ใช่ไหมโอเคโอเค
I will get out.
พี่แกงอยู่ <laughs> พี่แกยังอยู่นะครับ ขอบคุณพี่มากที่จะช่วยให้ผมออกไปจากที่นี่โอเคต่อไปก็บดอีกด้านหนึ่งด้วยตรงนี้ต้องใช้ค้อนไหมเนี่ย แล้วข้างบนนี้คืออะไรสามารถกดได้ไหมอ๋อค้อนใช้นะตรงนี้แบตเหลือ 8% ละแต่ผมว่าเราน่าจะใกล้ความจริงที่เราจะสามารถออกไปได้ ตัวละครเราพูดคำเดิมเลยว่านี่โอเค ถ้าออกไปได้นะบอกเลยแซมนี่ต้องโดนตำรวจจับแล้วเอาเรามาฝังกับศพได้ยังไงรบกวนพี่เขาตายเลยแล้วเราทำไงต่อเอ่ย อ๋อเอากุญแจปลดตรงนี้นะครับปลดโซ่แล้วก็ อย่าบอกนะว่าออกไปได้แล้วป่ะ พยายามเข้าพี่ พยายาม อีกนิดนึง อย่าดิ้นเยอะ อีกนิดนึงแต่ว่าอย่าดิ้นเยอะนะเดี๋ยวพี่เขา <laughs> เดี๋ยวศพพี่เขาเละ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นี่พี่ช่วยเอามืออีกสองมือช่วยดันหน่อยแทนที่จะจับนมผมตอนเนี้ย
It's opening!
มันกำลังเปิดแล้ว
It's opening!
มันกำลังเปิด ในที่สุด เอาแล้วเราร้องไห้ คุณหลบหนีได้แล้ว ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าผมโลกหรืออะไรเวลามันค่อนข้างที่จะจำกัดเห็นไหมคือมันเริ่มมาถึงแบตเราหมดไวมากเลยนะจะไม่ให้โรคได้อย่างไรเกมนี้เนี่ยสร้างตอนวันฮาโลวีนใช่ครับผมก็เล่นตอนวันฮาโลวีนเช่นกันแต่มันรู้สึกเหมือนเกมตลกยังไงก็ไม่รู้สิแต่มันสนุกนะจริงๆสนุกนะถามว่าคุ้มกับ55 บาทไหมผมว่าเพิ่มเป็น500ได้ไหมล่ะแล้วเล่นสัก20 นาทีที่ผมจ่ายนะผมชอบมากจริงๆเอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนตกใจตรงไหนอะไรยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ